ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 2 นะครับมีนาคม 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมนะฮะบ้านผือทีวีนิวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี วันนี้มีหลายเหตุการณ์นะครับผมนะเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีถนน สาย ชนบทบำรุงนะฮะอยู่ตรงข้างคลินิกแห่งหนึ่งนะครับ ที่อำเภอบ้านผือนะครับผม นะฮะ ก็มีสาว นะฮะสาวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนี่ก็ สุดช็อกนะครับโพสต์เตือนภัยนะครับที่ไป ถ่ายเอกสารเจอเจ้าของร้านนะครับมีอาการเมา เขา อ้างว่ามีอาการเมา นะครับผม และยังปิดประตูนะครับ ทางผู้เสียหายบอกว่า ทางเจ้าของร้าน นะครับ ปิด ประตู นะฮะกลัวแสงเข้าตา นะหรือว่าตาจะ หรือว่าไป ลอกตามาหรือยังไงนะครับผม กลัวแสงจะเข้าตา นะครับอันนี้เรื่องราวความเป็นมานี่ก็ เหตุเกิดที่ ร้านถ่ายสารแห่งหนึ่งนะครับผมอยู่ตรงข้าม คลินิก นะครับแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านผือ นะครับ ใกล้ๆสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนั่นเอง นะครับผม นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ สาวอำเภอบ้านผือนี่ก็ไป ถ่ายเอกสารแล้วก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์นะครับนั่งรอที่เขาถ่ายเอกสารอยู่นะครับ ในบ้านมาพูดง่ายๆนะบ้านเช่านะครับผม พอเล่นไปเล่นมานะครับ เจ้าของร้านนะครับผมก็เดินตรงไปข้างหน้านะครับอันนี้ ไปปิดประตูดึงประตูลงมานะครับผม ดึงประตูลงมาบอกว่าแสงจะเข้าร้าน นะ อ้างว่าอย่างนั้นนะครับผมอ้างว่าแสงจะเข้าร้าน เลยสาวท่านนี้ช็อกตกใจนะครับผม นะช็อกตกใจ นะฮะ พอตั้งสติแล้วก็ขอร้องนะครับ เจ้าของร้านที่ถ่ายเอกสารนะครับผม ให้เปิดประตู นะครับ ผู้เสียหายก็อ้างว่า เจ้าของร้าน ไม่ยอมเปิดให้นะครับ ผู้เสียหายเลยอ้างว่า แฟนเป็นตำรวจนั่งรออยู่ที่รถ เจ้าของร้านจึง ได้เปิดให้นะครับ ผู้เสียหายตั้งสติได้ก็วิ่งออกจากร้านนะครับผม นะฮะวิ่งออกจากร้าน นะฮะหนีตายพูดง่ายๆนะครับรอดพ้นปากเหยี่ยวปากกาว่าอย่างนั้นอันนี้ผู้เสียหายอ้างนะครับผม นะฮะ เลยเข้าไปแจ้งความนะครับผมที่สภ.บ้านผือ นะฮะ พนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนก็คงจะได้เรียกเจ้าของร้านถ่ายเอกสารแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านผือนี่ก็ อยู่ตรงข้ามคลินิกแห่งหนึ่ง นะครับใกล้ๆกับ สถานีตำรวจภูธรบ้านผือนั่นเองนะครับผมร้านแห่งนี้นะครับ ก็พนักงานสอบสวนก็คงจะเรียกมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง นะฮะว่า ปิดร้านทำไมเมื่อมีลูกค้าอยู่นะปิดร้าน มี2 ต่อ 2นะครับ คงจะ สอบสวนสอบปากคำหาความจริง ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ ว่านะครับใครผิดใครถูก นะครับผมต้องก็ ทางพนักงานสอบสวนก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับผมให้มาสอบปากคำ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ สืบสาวราวเรื่องว่าจะว่าผิดก็ว่าใครผิดใครถูกก็สืบรู้ว่าใครผิดนี่ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับผม นะฮะ ก็พนักงานสอบสวนคงจะสอบสวนแล้วเสร็จนะครับผม นะแล้วก็ได้บันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นะฮะก็ ลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่อสืบ นะฮะหาข้อเท็จจริง นะครับ ช่วงนี้คงจะ ข้อกล่าวหานี้พนักงานสอบสวนก็ คงจะสอบ นะฮะยังไม่แล้วเสร็จหรอกครับยังไม่แล้วเสร็จ นะฮะถ้าเกิดว่าสอบสวนแล้วเสร็จแล้วว่าผลออกมาเป็นยังไงก็ จะมาออกอากาศ ทาง เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม อันนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับผมนะฮะ ก็ ยังไงแล้ว สู้ๆต่อไปนะครับผม สู้ๆต่อไป นะครับ ก็พนักงานสอบสวนก็สอบเสร็จเรียบร้อยก็ ให้กลับบ้านต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านนะครับผม นะฮะ ก็ ชุดสืบนะฮะก็ลงพื้นที่ นะฮะ ว่าตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิดไหม นะครับผมที่ร้านถ่ายเอกสารแห่งหนึ่ง นะอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับผมเพื่อหาพยานหลักฐานนะครับถ้าได้แน่ชัดแล้วว่าเขาทำจริงหรือว่ายังไงก็คงจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับผม ช่วงนี้ก็ อาจจะเป็นยังเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะฮะ อ่ะลองไปฟังผู้เสียหายนะครับสาวอำเภอบ้านผือ นะจังหวัดอุดรธานีสุดช็อกนะครับผม ก็ ฟังเสียง นะฮะสดๆเลยนะครับผม จากสาว อำเภอบ้านผือ นะครับ จังหวัดอุดรธานี นะฮะ ผู้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นผู้เสียหายนะ เป็นผู้เสียหายนะครับลองฟังเสียงเธอก็แล้วกันนะครับผม เชิญฟังได้เลยนะครับ
ขออนุญาตอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปถ่ายเอกสารนะคะที่ร้านที่เราที่ขึ้นรูปไว้นะคะ คือ เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะคะ คือเราไปนั่งถ่ายเอกสารนะคะแล้วเราก็ไปนั่งเก้าอี้ด้านใน ร้านนะคะ ทีนี้เราก็นั่งเล่นโทรศัพท์ รอเอกสารนะคะ ทีนี้ก็ สักพักหนึ่งเขาก็เดินไปปิดประตูนะคะ คือเราเพิ่งสังเกตว่าอาการของคนถ่ายเอกสารเนี่ยค่อนข้างเมานะคะ เพราะว่าได้กลิ่น เหล้านะคะ ทีนี้เขาก็เดินไปปิดประตูเหล็กที่มันแบบ เลื่อนลงนะคะ เราก็ตกใจมากเพราะว่า ทำอะไรไม่ถูก เราก็เลยบอกว่าคุณจะทำอะไร ทำอะไรเราเหรอ ไม่ปิดประตูมันก็อ้างว่า แสงจะเข้าแสงจะเข้าอะไรปิดแน่นขนาดนั้น ทีนี้เราก็เลยบอกเปิดเปิดเราจะไม่เอาเรื่อง มันก็ไม่เปิดนี้เราก็เลยบอกว่าแฟนเรานั่งอยู่ในรถ แฟนเราเป็นตำรวจถ้าคุณไม่เปิดมีเรื่องแน่นอน มันก็เลยคลายลง เราก็เลยพยายามเปิดแล้วก็วิ่งหนีออกมา ให้ร้านเสริมสวยข้างๆช่วย อัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน อย่าไปร้านนี้อีก
ครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับที่เล่าเหตุการณ์ นะครับผม ผู้ ประสบเหตุนะครับเหตุการณ์นะผู้เสียหายอยู่ในบ้านนะครับผมที่เล่าเหตุการณ์อยู่ในบ้าน นะครับ ก็ ลองนำคลิปเสียงไปให้พนักงานสอบสวนดูนะครับผมนะพนักงานสอบสวนก็คงจะพิจารณาดูแล้วก็จะเรียก ผู้เหมือนไอ้ทางร้าน เจ้าของร้านถ่ายเอกสารอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนี้ก็ มารับ มาสอบปากคำ หาข้อเท็จจริงนะครับผม พนักงานสอบสวนก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับผม นะเหตุการณ์เป็นไงหรือว่ายังไงสรุปยังไงก็เดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบในครั้งต่อไปนะครับผม นะฮะ วันนี้เรื่องเล่าข่าวบ้านผือได้หมดเวลาลงนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับห้องภาพดีเจใจเอ ห้องเสื้อวราพรนะประสบการณ์มากกว่า30ปีแคนตัสลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่ม แล้วก็ ห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยม ทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์นะครับผม อยู่ที่ ตลาดนิยมนะครับ ก็ติดตามใน YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวภาษาไทยนะครับแล้วก็ว่าเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com เขียนที่ Google นะครับบ้านผือทีวีนิวภาษาไทยแล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายนะครับ เพจ Facebook บ้านผือทีวีนิวข่าวออนไลน์บ้านผือข่าวทั่วไทย เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ TikTok วราพรพันเที่ยวนั่นเอง นะครับยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับ นะฮะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะที่เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ เสียหายนะเป็นหญิงท่านนี้เป็นหญิงสาวอำเภอบ้านผือนะครับผม นะฮะ ก็คงจะพิสูจน์ได้ เร็ววันนะพนักงานสอบสวนแล้วชุดสืบคงจะ สืบคงจะรู้เรื่อง เร็ววันนะครับผมการสืบหา ข้อมูลนะฮะ เหตุการณ์ในเรื่องนี้นะครับผมที่ว่าสาวอุดร นะฮะ สาวอำเภอบ้านผือนี่ก็ ไปถ่ายเอกสารที่ร้านอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับ ตรงข้ามคลินิกแห่งหนึ่งนะฮะในอำเภอบ้านผือที่ถนนชนบทบำรุง นะครับ คงจะ รู้นะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับผม ถ้าเกิดว่ารู้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็คงจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ ผมสวัสดิ์เครือพิมายเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ บ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ